อามีเบาเสียงหน่อยดูถ่ายคลิป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมอะไรก็ไม่รู้เกมรางอันนี้นะแล้วเราก็มาแต่งตัวใหม่เพราะว่าเราเพิ่งมี Robux แต่ก่อนเรามีแค่0 Robux นะคะ งั้นเราเข้าไปในเกมกันเถอะ อยากเล่นรางรถไฟอ่ะ ทุกคนคิดว่ารางรถไฟมันไปทางนู้นหรือทางนี้ ทุกคน คิดว่ามันไปทางไหน นี่ ดูท่ายืนนี้เราก็ไปซื้อท่ายืน ตอนแรกของเรามี 700 Robux แต่ตอนนี้เราใช้เยอะเราก็เลยเหลือ28 Robux นะทุกคน แบบไม่รู้ทำไมเราต้องใช้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าที่เหลือเราเอาไปแกล้งเพื่อนในเกม นะทุกคน อยากเล่นอ่ะหัวติด เอาทำท่าทางก่อน เฮ้เฮ้เฮ้ ปล่อยขี้ลงห่วย เพื่อนด้วยช่วยหน่อยเบคอนเบ ช่วยด้วยเบคอน รถไฟไปก่อน ทำไมต้องกด reset นะ ไม่เป็นไรหรอก ต้องรีบวิ่งวิ่ง ทางนี้ควรไปแต่ว่ามันต้องน่าจะใช้ Robux แต่เราจะไม่ใช้อีกแล้ว เราจะเดิน แต่เราขอเงียบหน่อยนะทุกคนเพราะว่าแบบ เจ็บคอแล้ว เมื่อไหร่จะถึงใกล้ถึงละโอเคถึงละ ยังไม่ถึงหรอกแต่ใกล้ถึงละ เงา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 ทางไหนนะทางไหนนะ นี่นี่ล่าง นี่ทำนี้เลย มาเลยเพื่อน กดสักทีสิ นี่เราสวยไหมทุกคน แบตเหลือ 5% เอ้ย 10% อ๋อเนี่ยรถไฟมา ไปละไปละตึกตึกตึก วิน่ากลัวน่ากลัว เอ้เสียวขา เสียวขาแบบของแท้ทุกคน เออ เออ อ้าวอ้าว โอ้โห มันมุนเมียนจังทุกคนมุนเมียน 3 2 1เฮ้ย เอา ถาม เกิดอะไรขึ้นนี้ ทุกคนเกิดอะไรขึ้น ทำไมรถไฟมันสั่นขนาดนี้ เฮล อุ้ย ทำไมอ่ะ เมื่อกี้แบบสนุกมากเลยอ่ะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อว่ามันสนุกได้ขนาดนี้ แล้วอยากเล่นอีกอ่ะทุกคน เดี๋ยวไปกดอันนี้กัน นั่งติด เบคอนนั่ง ต่อไปสี เบนั่งหลังเบคอนนั่งหลัง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ตัวละครอะไรอ่ะ ไฟไปยัง ทำไมคนที่อยู่ด้านหน้าทำไมไม่กดเดินหน้า ถามหน่อย ดูวิวก่อนเลย ฮะ ใครอ่ะ อ๋อนี่รถไฟไปละ จิกกะจักจิกกะจักปูนปูนโอ้ E I E I O ด้านหลัง ทำอะไรนะ ด้านหลังก็นั่ง เอ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เบคอนเบคอนเบคอนเคนทำอะไรเบคอน เดี๋ยวคนทำอะไรเมื่อกี้ อ่ะ เนี่ยทำไมมันต้องเกิดภาพนี้ ฉันงง โอ้โห โอ้ ว่าแล้วมันเปลี่ยน มันเป็นภาพอย่างนี้มันก็เลยปูนเปลี่ยนเอวเอวรู้แล้วทำไมมันสั่นมันก็เลยปูนเปลี่ยนไงเอว I can D I can fly เอวเอว โอ้ยจะอ้วกจะอ้วกของแท้ รถไฟได้จอดแล้ว ฉันอยากนั่งด้านหน้าฉันอยากนั่งด้านหน้า ไม่รู้เรียกอุไมวาวุชิเดโอดูอุไมวะอุไมวะ อูแมกมาอูแมกมา เออติด ขอนั่งหน้าหน่อยเพื่อน เพื่อนขอนั่งหน้า แล้วขอนั่งหน้า ขอนั่งหน้าหน่อยขอนั่งหน้าหน่อย เดี๋ยวเราพิมพ์บอกเนาะ